สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อเนาะ <coughs> ลงมายามเบิ่งลี่ฮอบค่ำก่อน ว่าสิมีอยู่บ่ แต่น้ำคือบ่อยากไหลแล้ว น้ำลงเบิดแล้วเนาะ เพราะว่านาเฮามันเป็นนาโนน มันสูง น้ำสิลงไวแน่ ได้บ่ได้ก็ลงท่งลงไปหาเอาหมากหุ่งเมือให้บ่าวต้น บ่าวต้นตำกินกับหมู่ยามกลางคืน คู่มื้อคู่มื้อตอนดึกนะ เดี๋ยวสิเอาเมือไว้ให้เพิ่น น้ำไฮ่นี่กะมื้อเว็นนี่เนาะมันล้น แต่ว่าบกลงแฮงแล้ว จนบ่อยากไหลท่อแล้ว สงสัยสิบ่มีอยู่ปลากะ ถ้าลงมื้อแลงบ่จัก ไปหาเอาหมากหุ่งเอาผักก่อน จะสิขึ้นเมือแต่งเอาปลาเอาอีหยังเนาะ หยัง มันบ่ลง คือว่าน้ำไหลอยู่ มันลงเบิดแล้วบ่ ไปหาเอาหมากหุ่งเมือให้พ่ออีเกม มาเบิ่งอันที่เฮายามมื้อเว็นนี่แหละ มีแต่ปลานะ ปลานิลน่ะเนาะ เบิ่งก่อน ลงอยู่บ่ คือมิดจีหลีแท้ อุ้ย นั่นเด้ ปลานิลน้อย ปลานิลกับปลาเข็ง อุ้ย บ่โฟกัสบ่ มาโฟกัสหยังดอกหญ้านี่ นี่มีอยู่เด้อจ้า สามสี่โตเนาะ เดี๋ยวแกะออกก่อน อีแม่ว่าบ่มี แกะออกก่อนเนาะ จับมือเดียว นี่ได้อยู่ห้าโต อุ้ย เอาไปให้บ่าวต้นปิ้งอันแกล้มตำหมากหุ่งเนาะ เดี๋ยวเอาหมากหุ่งก่อน สิเอาเถิงอยู่บ่ล่ะบัดนี้ พู้น ต้นตำก็มีอยู่พู้น แต่แม่ว่ามันตำบ่แซ่บ ตำแล้วมันหยาบแล้วว่ะ เดี๋ยวสิเอาต้นนี้เนาะ เอาต้นน้อยต้นใหญ่ ต้นใหญ่เสียดาย เอาต้นน้อยนี่สองหมากก็ได้แหละ เอาสองหมากพอเนาะ เพราะว่าอัน <coughs> มื้ออื่นมื้อฮือก็สิได้มาอีกแล้ว มื้อวันศุกร์ก็สิได้มานอนพี้ นอนจนพู้นละเนาะ วันคานพู้นละจั่งสิได้เมือ แล้วบุญห่อข้าว แล้วบุญห่อข้าวสากจั่งสิได้เมือบัดนี้ มานอนอีก 4-5 มื้อ เบิ่งแน่พี่น้อง ปลาค่อเต้นขึ้นมานี่ เต้นขึ้นมาแต่ทางนี้เพื่ออยากขึ้นท่อ ลง เบิ่งก่อน ตัวนี้มีบ่ ปลานิลกับปลาตะเพียน ปลานิลน้อย กับปลาซิว เดี๋ยวสิถอกเอาก่อนเนาะ เมือแล้วเนาะ แนวเฮาเมือก็มีหมากหุ่งสองหมาก หมากเขียบสองหมาก แล้วก็หมกปลาเข็งน้อยสองหมก แล้วก็กบ ปลาดุก บ่แม่น ปลาดุก ปลาเข็ง แล้วก็ปลานิล แพนด้า ดะ เมือก่อนเด้อลูก เมือไปก่อนเด้อ ป้า ท้องเจ้าคือใหญ่แท้ ฮะ เมือไปก่อนเด้อ มื้ออื่นมื้อฮือสิมานอนนำเด้อ สิได้ลูกเด้อบ่จัก บ่เกินอาทิตย์หน้าบ่จักนี่ ผู้ท้อง หยุดเปื้อน มาได้ครึ่งทางแล้วเนาะ ฝนก็ตก แต่ว่าตกบ่แฮงดอก แต่ก็เปียกอยู่ ตกพอยิบๆ แต่ว่าสิให้เบิ่งทางกลับบ้าน นี่พี่น้อง ทางที่สาวซื่นเที่ยวคู่มื้อเป็นแบบนี้แหละจ้า ทางกลับบ้านนี่ก็เที่ยวแต่ละมื้อนี่ก็ประมาณ 6 หลักกิโลเมตรพู้นแหละเนาะ แต่ก็เที่ยวคู่มื้อคู่มื้อ กว่าสิฮอดบ้านแต่ละมื้อนะ ทางเป็นแบบนี้ล่ะ เบิ่งฮอยเขาเจ้าพะลาดไป ค่อยเมือนี่แหละเนาะ ตอนนี้ครึ่งทางแล้ว ยังอีกครึ่งหนึ่ง ครึ่งเมือหั้นแฮงกะเปื้อนกว่านี้ ไปจ้า เมือแล้ว มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ กะสิมา อุ้ย ได้ปลานิลน้อยมาแล้วก็หมากหุ่ง มื้อนี้สาวซื่นสิตำหมากหุ่งให้บ่าวโตดกินเป็นครั้งแรก แล้วก็สิตำหมากหุ่งครั้งแรกของชีวิต <laughs> สิตำให้ทีมผู้บ่าวซีมเด้อ สิรอดหรือสิร่วง หรือสิท้องร่วง <laughs> เดี๋ยวสิให้ทีมผู้บ่าวเป็นคนซีมเนาะ ตำหมากหุ่งครั้งแรกสิผ่านบ่ ผ่านมาหรือว่าสิผ่านไปเลย ລະວັງເຂົ້າຕານະທ່ານຜູ້ຊົມ. ແຫຼະຊັ້ນ. ໃຜຊິເປັນຜູ້ໂຊກຮ້າຍໄດ້ຊີມ?
ຊິບໍ່ສົມຫຼືບໍ່?
ບໍ່. ຄົນຊີມກໍຢ້ານແຕ່ບໍ່ແຊບ. ໝາກເລັ່ນນີ້ບໍ່ແຊບ ບໍ່ແມ່ນໝາກເລັ່ນນ້ອຍ.
ແຊບບໍ່? ເອົາລົງມາໂລດ.
ເຈົ້າມັກບໍ່? ໃສ່ເສັ້ນລົງໄປເລີຍເນາະ. ຈັກສຽງອີ່ຫຍັງໃດໃນນອກ ຈັກເຂົາເຈົ້າເຮັດຫຍັງ.
ລ້າງລົດ.
ເຄັມຢູ່ເຈົ້າວ່າ?
ບໍ່.
ບໍ່ <laughs> ແລ້ວແຕ່ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຊີມເດີ ເຮັດແລ້ວກໍບໍ່ຊີມ ແລ້ວກໍບໍ່ກິນພ້ອມ. ຄືວ່າຊິເຮັດໃຫ້ເຜັດໆ ແລ້ວໝາກພິກຈັກຢູ່ໃສ. ແຕ່ລະມື້ໃຜຕຳສູ່ເຈົ້າກິນ?
ຕຳເອງນະ.
ເຈົ້າໄດ້ຕຳ? ແຕ່ລະມື້ບ່າວຕົ້ນເປັນເຊຟ ມື້ນີ້ປ່ຽນເຊຟ. ພັກກ່ອນ ຊີມດູ. ວ້າວ ເປັນຕາແຊບບໍ່ທຸກຄົນ? ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດເລີຍເດ້ນີ້. ແຊບບໍ່ແຊບກໍກິນເນາະ ແຊບບໍ່ແຊບກໍໃຫ້ວ່າແຊບ. ໂອເຄ ປີ້ງປາສຸກແລ້ວ.
ຍັງ.
ຖ່າຍຮູບໄວ້ນະ. ປີ້ງປານິນ ມາຄີບດູ ແນວຄີບຖ່ານ ອັນນັ້ນໄປເອົາໄມ້ທູນເອົາໄວ້. ຕາເວັນກຳລັງແດງງາມເນາະ. ປາດ ເກືອບໄໝ້.
ລອຍກໍຢາກບໍ່ລູກ? ລອຍ ສະບາຍດີປ້າລຸງນະລູກ. ພີ້ມາຂ້າງນີ້ ເລັວໆໆ ເລັວໆ ເວົ້າມ່ວນໆ ບໍ່ໄດ້ຍິນຊ້ຳ.
ສຸກແລ້ວເດ້ເນາະ.
ກຳລັງປີ້ງປາຢູ່ໜ້າບ້ານເນາະ. ປີ້ງປາກັບໄໝ້ ຍ່າງອ້ອມ ເຮັດໃຫ້ທີມຜູ້ບ່າວກິນ ແຕ່ວ່າສາວຊື່ນບໍ່ໄດ້ກິນດອກເນາະ. ຕຳຄັ້ງແລກໃນຊີວິດ ແຕ່ວ່າບໍ່ຊີມຂອງຕົວເອງເດີ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເປັນຄົນ <laughs> ຊີມກ່ອນ. ສຸກແລ້ວໃດນີ້ນະ. ມັນຄືເປື່ອຍແນວນີ້ວະ?
ປາເນາະ
ປາມັນຢາກເນົ່າບໍ່? ນີ້ສຸກແລ້ວ ມາເດີພີ່ນ້ອງ. ເປັນແນວໃດ ແຊບບໍ່ຕຳບັກຫຸ່ງ?
ແຊບ ແຊບ.
<laughs> ໃຫ້ເວົ້າໃນນາມໝູ່ເອົາ. <laughs> ອີລອຍນະໄປຫຼິ້ນແລ້ວ. ຢ່າຫຼິ້ນເປື້ອນເດີລູກ.
ໃສ່ສົມຄັກກ່ອນກໍໄດ້.
ເອົາໄປນະແມ່ປານີ້ເອົາ. ເປັນແນວໃດ ແຊບຢູ່ເວົ້າອີ່ຫຼີ?
ແຊບ ສຸດຍອດ
ສຸດຍອດ. ເວົ້າແບບຮັກສານ້ຳໃຈ.
ມາແມ່ ມາ.
<laughs> ອຸ້ຍ ມັນເປື່ອຍໄປແລ້ວປານັ້ນ.
ບ້ານດຽວກັນ ບໍ່ໄດ້ເຫັນ ເມື່ອກີ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ຫຼຽວ.
ຜູ້ບ່າວອຳມາລາບໍ່ຢູ່ ໄດ້ຈັກໄປທາງໃດ.
ຍັງຕູ້ອັນນີ້ມາຕ່າງໆນະ.
ໂອ້ ນີ້ແຫຼະ ຫຼັງຄາເຮືອນ.
ເອົາມາຄີບຂຶ້ນອີກນີ້. ບໍ່ແມ່ນ ໃຫ້ຄີບຂຶ້ນໃໝ່. ຕົວນັ້ນກິນໂລດ.
ຢູ່ພຸ້ນເລີຍບໍ່?
ຍາມມື້ແລງກໍຊິມີແຕ່ຜູ້ບ່າວເດີ ແຖວນີ້ບໍ່ມີຜູ້ສາວ.
ແຍກກັນຢູ່ສອງ ມັນເປັນໄຂ້ເດ້ ເປັນໄຂ້ ຢ້ານມັນຕິດໄຂ້ນຳ.
ມັນວຸ້ນບໍ່?
ເບິດແລ້ວ ດຽວຊິປີ້ງໃຫ້ຊື່ໆ.
ປາ
ปลาค่อ ปลาอันนะ ปลาดุกนำบ่ได้เอามา คีบข้างบ่เคย เขาเจ้าก็สิอยู่กันแบบเงียบๆ แนวนี้แหละเนาะ มีแต่ผู้บ่ปาก แต่ว่าเลี้ยงง่ายอยู่ อำมาลาเลี้ยงกุ้มอยู่ดอกสองสามคนกะ <laughs> กินหยังก็ได้ง่ายๆ ไผอยากได้มาเอาไปเลี้ยงเอาเด้อ <laughs> นี่แหละเนาะ ผู้บ่าวค่ำมาก็สิมาโฮมอยู่นี่ล่ะ เบิดบ้าน บรรยากาศดีๆ คันแม่นหาปีกเป็ดมาปิ้งคือสิคัก แต่ว่าสาวซื่นบ่มีหมู่เนาะ อยู่พี้ บ่ค่อยสนิทกับไผ เพราะว่าเป็นคนสนิทคนยาก ถ้าบ่สนิทอีหลีอีหลอก็คือบ่ค่อยได้หลิ้นนำน่ะเนาะ อำมาลา มื้อนี้เฮารวยผู้เดียวเด้อ ในนี่มีของอำมาลาผู้หนึ่ง แต่ว่าบ่ทันเปิดโตของลาวเด้อ สิให้เดาว่าเป็นคนใดเนาะ อาจสิเป็นคนนี้หรือว่าคนนี้ เดาไปก่อน เปิดโตเดี๋ยวลาวสิปล่อย บ่ได้ผุดได้เกิด
บอก
โอเคจ้าพี่น้อง มาฮอดนี้สิได้ขออนุญาตลาแล้วเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้สาวซื่นแหน่เด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งคลิปให้แหน่ มื้อหน้าสิชวนเขาเจ้ามาซุมแซวใหม่เนาะ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว สบายดีเด้อ
คนงานบล็อกเขาเจ้าได้ลง